พเทพ ขอยากกว่านี้หน่อย ขอยากกว่านี้หน่อย ขอยากกว่านี้หน่อยครับ ดู ไหนบอกหลายคนตก โอ้ ต่อไปครับ ฝั่งนี้มา โอ้โห เฮ้ย ฝั่งโลก ฝั่งโลก โอ้ย สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่ในช่อง COPTER Channel นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาเล่น Roblox Map Only Up Blox ในหนึ่งอ่ะว้ยนะครับ เป็น map ที่หลายคนนะฮะ หลายคนประมาทนะทุกคนครับ จนทำให้แบบตกรอบนะทุกคนครับ เออเนี่ย เอ้า เฮ้ย กระโดดได้เฉย เออ อุ้ย อันนี้คือแบบอะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร เตียงนอนนี้ทำให้แบบกระโดดสูงได้นะทุกคน โอ้โห ไม่น่าเชื่อครับ ไม่น่าเชื่อเนาะ เออ มาต่อไปสิ เติมจากจุดนี้เลยไหม อ่ะ บางคนไป ไปฝั่งนู้นนะครับผม เออ บางคนไปฝั่งนู้นนะครับผม อ่ะ ต่อไปนะครับ มา เอาเอาเอาเฮ้ย นี่ครับผม นี่ครับผม อ่า นี่ครับ นี่ นี่ อุ้ย นี่ผมเสร็จ ไปกันต่อ ไปกันต่อ อยู่ไหนอะ ฝั่งนี้ใช่ไหม อ๋อ ต้องตามไป ตามไปก่อน ตามไป อ่ะ บางคนไปฝั่งนี้ อ่ะ ยังไง ฝั่งนี้ นี่ใช่ปะ มีเส้นทางอยู่ มีเส้นทางอยู่ นี่ใช่ไหม เรื่อยๆใช่ไหม ชุบ อ่า นี่ ชุบ นี่ อ๋อ อ๋อ โอเค โอเค นี่ใช่ไหม แล้วก็มีบันได อ๋อ โอเค อ่ะ เราก็ต่อไปยาวๆใช่ไหม อุ้ย มีมวลด้วยนะครับ ทุกคนครับ มีมวลด้วยนะ สามารถที่จะแบบวิ่งได้นะครับผม เพราะว่ามี มีที่ให้กดเนาะ ผมก็เลยกดไปนะฮะ อ่ะ ต่อไปครับ เริ่มไป เริ่มไปกันต่อ ไปกันต่อ ไปกันต่อ นี่ โอ้โห เทพจัดไหมล่ะครับ เนี่ย นี่ไง มีเตียงนอนที่ ที่อยากไปอยู่พอดี โอ้ ข้ามเลยเหรอครับ โอ้ นี่ ข้ามมาเยอะมากนะ จะบอกให้นะ โอ้ สำหรับคนที่แบบเหนื่อยล้านะครับผม นะ ก็เลยกระโดดฟึบไปเลยนะครับผม อ่ะ กระโดดแบบข้ามแบบลัด เทคนิคลัดไปเลยนะครับ มา เริ่มเลยนะครับผม เฮ้ย ทำไม ทำไมไม่ตกเลยวะ งงจัด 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 ไม่เห็นตกเลย ไม่เห็นตกเลย อ่ะ มีเตียงนอนอีกแล้ว มีเตียงนอนอีกแล้ว อ่ะ ไปฝั่งนี้ใช่ไหม ไปฝั่งนี้ใช่ไหมทุกคนครับ โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อย อ่า ต่อไปสิ ไป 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 เอาเข้าไป นี่ โอ้โห skill มันเทพอยู่แล้วครับ อ่า ต่อไป เริ่มไป มันต้องไปไงอ่ะ เดินค้างอยู่ด้วยไหม จะไปยังไงอ่ะ นี่เหรอ อันนี้คือแบบปกติใช่ไหม อ๋อ มันต้องแบบปกติใช่ไหม นี่ มันต้องปีนแบบนี้นะทุกคนครับ ถ้าเราแบบกดสปินนะครับผม มันก็จะตก เห็นไหมครับ มันก็จะตกนะทุกคน เออ ใครไปกดสปินอยู่ยังไงก็ตกครับทุกคน อ่า มา ต่อไป ทางไหนอะ ทางนี้ ทางนี้ใช่ไหมทุกคน ทางนี้ใช่ไหม มาเริ่ม มาเริ่ม เริ่ม ไป ชุบ นี่ โอ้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  นี่ ชุบ นี่ นี่ โอ้โห เทพจัด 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 นี่ โอ้โห ชุบ ชุบ ไป เอาเข้าไป เอาเข้าไป ชุบ ปึ้ง นี่ โอ้ไม่เห็นพลาดสักครั้งเลย โอ้ ยากอยู่ ตรงนี้ยากอยู่ เฮ้ย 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 โอ้ เทพเกินไปแล้ว เทพเกินไปแล้วล่ะทุกคน เทพเกินแล้ว โอ้โห easy นะครับผม ง่ายๆเลย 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 นี่ โอ้โห ปึ้ง ไปทางไหน ทางไหน ทางไหน อ๋อ ทางนี้ โอเค โอ้ เกือบหล่น เกือบหล่นอยู่ เกือบหล่นอยู่ ไปฝั่งไหน ฝั่งนี้ โอเค เพนกวิน มา เจอเพนกวินด้วย แล้วก็มี snowman snowman ทางไหนอะ ทางไหนต่อ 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 ฝั่งนี้ ชุบ เออ อันนี้ก็ปกติดี ปกติ ปกติ โอ้โอ้ย ชุบ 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 อ่ะ ชุบ ปึ้ง โอ้ เทพ เทพ ขอยากกว่านี้หน่อย ขอยากกว่านี้หน่อย ขอยากกว่านี้หน่อยครับ ดู ไหนบอกหลายคนตก เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวก่อนครับ ทำไม พอผมเดินไปปุ๊บเนี่ย ทำไมมันไม่ ไม่ปีนขึ้นเองอ่ะทุกคน อะไรของเองเนี่ย วู้ เดินไปใหม่หมดเลย โอ้ อะไรอีกเนี่ย ทำไมไม่ปีนขึ้นเองวะ เนี่ย เนี่ย มันก็ปีนให้อยู่เนี่ย แล้วทำไมตอนนั้นทำไมไม่ปีน ทำไมไม่ปีนเอง เออ อะไรของเองเนี่ย อู้ ตกมายันเริ่มใหม่ ตกมายันเริ่มใหม่ทุกคน โอ้ย ไปกันต่อครับผม ไปกันต่อครับ ไปกันต่อสิครับผม เออ นี่ ไหน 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 อยู่ไหน ทางนี้ใช่ไหม ม้วน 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 โอ้ย ทีม้วนไม่ม้วน อ๋อ ม้วนแล้ว เออ ม้วนแต่ว่าไม่ถึง อ่า ม้วนแต่ไม่ถึง นะครับผม เอาไง ฮึบ อ่า ยังดี ยังดีอยู่ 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 ไปกันต่อได้ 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 ชุบ ไปกันต่อได้อยู่อะครับผม เออ ไปกันต่อได้อยู่ ขนาดตรงนี้ยัง ขนาดตรงนี้ยังตกได้อะ ชึบ อ่า ไป ผมจะรีบไปให้ โอ้ย อ้าว เราไปฝั่งไหนได้อะ โอเค ไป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  รีบไป รีบไป ม้วน ม้วน เออ ดีมาก ดีมากเว้ย เอาเรื่องชาติ เอาเรื่องชาติทุกคน อึบ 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 อ่า ดี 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 อึบ ชุบ ชุบ ปึ้ง ปึ้ง โอเค ปึ้ง อ่ะ อ่ะ ชุบ ชุบ โอเค ชุบ เนี่ย ตรงเนี้ย ต้องกระโดดนะครับ ต้องกระโดดนะครับ ขอร้อง เออ ดี ดีเว้ย เฮ้ย จะให้สูงๆทำไม หลายคนเสี่ยวนะ หลายคนเสี่ยวนะตรงเนี้ย มา โอ้ ต่อไปครับ ฝั่งนี้ มา โอ้โห เฮ้ย ฝั่งโลก ฝั่งโลก โอ้ย โลกจะ อืม อีกตาหนึ่งครับ ขออีกตาหนึ่งครับ ขออีกตาหนึ่ง ขออีกตาหนึ่ง อีกตาหนึ่งครับ ขออีกตาหนึ่ง ไปกันต่อ ชุบ นี่ โอ้โห ไป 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 นี่ เทพมาก เทพมาก ชึบ ชึบ ทางนี้ก็ได้ ทางนี้ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องไป เออ อ่า ชึบ ไปก็ได้ ไปก็ได้ ชึบม้วนเข้าไป ไป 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 โอ้โห นี่ครับผม ไปนี่ โอ้โห speedrun ของแท้ครับทุกคน speedrun ของแท้ครับ อืม โอเคครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกดนี้นะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมกันด้วยนะครับผม โอ้โห ยังไม่ผ่านเลยสักนิดหนึ่งอ่ะ โอ้ ตกก็ตกอยู่ตลอด โอ้